แม่ย่านางเออ
ฮะแม่ย่านาง
ท่านเป็นใครมาจากไหนแล้ว
เป็นสาวหรือคนมีอายุ
อ๋อ ขึ้นชื่อว่าย่าก็ต้องมีอายุแน่นอนเอ๊ะใช่หรือเปล่า
อืม อืม ครับ
งั้นเรามาดูกันครับในรู้ไปไม่เท่านั้น
รู้ไปไม่เท่านั้น
พี่นึงแน่ได้ข่าวว่าออกรถใหม่ใช่ไหม
อ๋อ
อ่าค่ะ
ออกให้เด็ก
โอ้มีดงมีเด็กด้วย
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
โอ้โห เมียไม่ว่าเหรอพี่
หลาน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 
อ๋อเนี่ยเกือบไปแล้วนะ
อ่า
อ๋อในอันนี้ตายนะออกรถใหม่ป้ายแดงอย่างนี้ไหว้แม่ย่านางรถหรือยัง
<laughs> ยังไม่ได้ไหว้เลย
เอาโอ้โหช้าละช้าละ
ยังไม่ถึงเวลาไหว้ไง
ยังไม่ยังไม่ได้เลิกอ่าไม่ได้เดี๋ยวผมมีของเตรียมมาให้พี่นี่
อ่า อะไรอันนี้เอามาไว้ให้ผูกคอ
ผูกรถไม่ใช่ผูกคอ
อ๋อผูกรถเคยเห็นที่เขาผูกนะครับผูกที่ตรงไอ้กระจกรถเนาะ
อ่าบางคนก็ผูกกระจกรถพวงมาลัยรถหรือผูกหน้ารถก็ตามนะครับผม่คือการไหว้แม่ย่านางรถนั่นเองเดี๋ยวท้ายรายการเรามาเฉลยกันเรามาพูดกันว่าวิธีไหว้แม่ย่านางรถทำอย่างไรกันนะครับที่มาที่ไปของแม่ย่านางท่านเป็นใครมาจากไหนทำไมต้องเป็นย่าเอ๊ะเป็นผู้หญิงสาวหรือแก่แล้ว
อ่า ใช ครับ อืม เรื่องราวตรงนี้นะครับไปถึงตำนานกรีกโบราณเพอร์ซิอุสเทพีเอเทนาที่ว่าล่องเรือกันไปเพื่อจะไปปราบเมดูซ่า
โอ้ ก็ต้องไปศึกษาตำนานเทพของทางกรีกนู่น
เพราะว่าของฝรั่งเนี่ยก่อนที่จะปล่อยเรือลงน้ำเนี่ยนะครับเขาจะมีการขว้างขวดแชมเปญครับเขาถือกันว่าถ้าขวดแชมเปญเนี่ยไม่แตกเรือออกจากท่าไม่ได้
อ่า
ปล่อยลงน้ำไม่ได้จะเกิดภัยพิบัติครับ
อืม แล้วก็คนที่ทำพิธีเนี่ยก็ต้องเป็นสตรีที่มีหน้ามีตาในสังคมหรือเป็นสตรีสูงศักดิ์ผู้ที่ทำพิธีเนี่ยตีขวดแชมเปญหรือว่าขวดไวน์เข้ากับหัวเรือ
เดี๋ยวนี้เขาใช้วิธีผูกเชือกแล้วก็
เหวี่ยงเข้าไป
เวียงเข้าไปเลย
ตีให้แตก
ครับและอีกอย่างหนึ่งไวน์เขาใช้ในการฉลอง
อืมแน่นอน
เป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะด้วย
แน่นอนครับ
องุ่นเนี่ยครับสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ
อันนั้นก็เป็นส่วนของทางยุโรปเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีส่วนเชื่อมโยงกับตำนานแม่ย่านางของไทยหรือเปล่าไปดูทางจีนบ้างคนไทยเชื้อสายจีนบางส่วนก็เชื่อว่าแม่ย่านางเนี่ยก็เป็นเทพองค์เดียวกับเจ้าแม่มาจู่
หรือหมาโจ้
หรือมาโจ้นั่นเองผม
ครับหมาก็คือแม่เจ้าแม่แห่งท้องทะเลนั่นเองครับ
อ่า ใช่เจ้าแม่แห่งการเดินเรือที่คนจีนเนี่ยเคารพนับถือแล้วก็จะสังเกตว่ามีศาลของเจ้าแม่มาจู่หรือเจ้าแม่มาโจ้เนี่ยอยู่บริเวณริมทะเล
เพื่อให้เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัย
ใช่นะครับแล้วก็อำนวยอวยชัยนะครับพร้อมทั้งขอโชคลาภขอให้ได้ปลาเยอะๆทางจีนฮกเกี้ยนหรือทางใต้ของประเทศไทยเนี่ยก็เรียกเทพองค์นี้อีกชื่อหนึ่งนั่นก็คือลิ้มกอเหนียว
ครับ เจ้าแม่ลิมกอเหนียวที่ที่เกี่ยวพันกับตำนานของเมืองปัตตานี
ใช่ใช่ครับผมก็เป็นองค์เดียวกันนี่เองหรือบางความเชื่อก็เรียกท่านว่าเจ้าแม่ทับทิมก็มีจริงๆเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยจะมีอีกองค์หนึ่ง
ครับ จะเป็นคนละองค์กัน
เดี๋ยว จะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังอ่ะมาดูของไทยแท้ๆกันบ้างนะก็ต้องมาดูว่าที่มาที่ไปเนี่ยของเรือก่อนเรือ
อืมเอาเรือแข่งก่อนเรื่องของเรือแข่ง
อืม
จะก็จะมีการผูกเนี่ยผูกผ้า ผ้าแพรเนี่ยครับ
อ่าผูกไปเลยห้าสีเจ็ดสี
อ่า อ่าเพื่อจะบูชาแม่ย่านางเรือ แล้วก็มีความเชื่อว่าตรงบริเวณของหัวเรือเนี่ยนะครับเป็นจุดที่เรียกว่าห้ามบางคนเนี่ยชอบเหยียบหัวเรือ
นะ
เคยได้ยินไหมเหยียบหัวเรือนี่ถือว่าเป็นอัปมงคล
ใช่เอามันขึ้นลงสะดวกไงมันก็ต้องเหยียบอ่ะ
อ่าแต่จริงๆเขาห้าม
เออ ห้ามนะครับก็มีความเชื่อว่าแม่ย่านางเรือเนี่ยท่านจะสถิตอยู่ตรงหัวเรือนี้เองอ่าอย่างเช่นชาวประมงในจังหวัดสงขลาเนี่ยก็จะมีความเชื่อประเพณีการไหว้แม่ย่านางเรือด้วยข้าวเหนียวข้าวเหนียวมูนสีเหลืองซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทางใต้พร้อมด้วยเครื่องสักการะต่างๆหรือว่าจะเป็นทางมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครนะครับผม
จะสถิตอยู่ตรงหัวเรือตรงนั้นใช่ อื มอันนี้ก็ติดเป็นเมืองชายทะเลเหมือนกันครับ
ก็มีก็มีนะครับผมแต่ว่าก็จะมีความเชื่อที่ปะปนกับความเชื่อทางจีนเล็กน้อยก็จะไหว้ด้วยขนมจันอาเป็ดผมผลไม้ต่างๆนะแล้วก็กิ่งทับทิม
ไก่ อ่า คือกิ่งทับทิมเนี่ยเป็นเสมือนเป็นสิ่งที่ป้องกันไล่สิ่งอัปมงคล
เวลาไหว้สักการะแม่ย่านางเสร็จเรียบร้อยก็จะนำกิ่งทับทิมเนี่ยชุบน้ำสะอาดผมแล้วก็ประพรมไปทั่วลำเรือพร้อมทั้งคนเรือต่างๆให้มีสิริมงคลนั่นเอง
ครับ อ่าแล้วก็เอ่ยคำดีๆให้เกิดความเป็นสิริมงคลนั่นเอง
ใช่ นะนั่นก็เป็นความเชื่อส่วนที่มาที่ไปเนี่ยก็สันนิษฐานกันว่าเรือเอามาจากไหนมาจากไม้ใช่ไหม
เรือมาจากไม้และไม้ก็ส่วนใหญ่จะต้องมีแม่นางไม้
อืมไม้ ไม้ที่จะมาทำเรือเนี่ยก็ต้องต้นใหญ่มากเป็นไม้ใหญ่อย่างเช่นไม้ที่นิยมมาก็คือไม้ตะเคียนว่า
ครับ ไม้ตะเคียนโอ้โหเป็นเรือใหญ่มากเรือโบราณเนาะที่เราเห็นกันใช่
ใช่ ใช่ที่เขาเจอกันใช่ไหมก็มักจะเป็นไม้ตะเคียนไม้อะไรก็ไม่รู้ละเข่าลงไม้ตะเคียนไว้ก่อนเชื่อว่าไม้ตะเคียนเนี่ยก็จะมีนางไม้สิงสถิตอยู่พอเอาต้นตะเคียนเนี่ยโค่นมาเพื่อนำไม้มาทำเรือ
ครับ ก่อนที่จะทำก็ต้องมีการพลีกรรมบอกกล่าวซะก่อนว่าจะเอาไม้นี่ไปทำเรือ
อืม ใช่แล้ว
ไม่ได้เอาไปทิ้งขว้าง
แล้วก็เชื่อกันว่านางไม้ที่สถิตอยู่ที่ต้นไม้นั้นนะก็
จะมาอยู่ที่เรือด้วย
มา ก็ตามไม้มาแล้วก็มาสถิตอยู่ที่เรือนั่นเองนี่ก็เป็นอีกความเชื่อหนึ่งถึงที่มาของแม่ย่านางก็คือมาจากนางไม้ที่เคยสิงสถิตอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ที่เอามาทำเรือนั่นเองครับ
ครับ และสังเกตให้ดีๆนะครับว่าเวลาที่เขาไหว้แม่ย่านางไม่ว่าจะเรือหรือรถก็ตามก็มักจะไหว้ในเรื่องของอาหารการกินไหว้ในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์แต่เขาห้ามไหว้สาลี่นะขนมสาลี่ก็ไม่ได้สาลี่ที่เป็นลูกก็ไม่ได้
อืม เออ อ๋อ อ้าวทำไมล่ะ
อ่าเพราะเขาบอกว่าเชื่อกันว่าสาลี่เนี่ยเขาใช้กับงานศพ
ความเชื่อเฉพาะท้องถิ่นเนาะนอกจากบูชาแม่ย่านางแล้วเนี่ยคนเรือหรือชาวประมงเนี่ยก็มีข้อห้ามข้อกำหนดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรืออย่างเช่นห้ามหญิงที่มีประจำเดือนขึ้นเรือห้าม
จะทำให้เรืออับปาง
ห้ามทำให้เรือเนี่ยสกปรก
แม่ย่านางเรือเนี่ยท่านจะทำให้อับโชค
รวมถึงห้ามทำสิ่งอัปมงคลต่างๆในเรือมาดูฝั่งรถบ้างเอ๊ะแล้วแม่ย่านางรถเนี่ยมาจากไหนนะ
มีคนเขาสงสัยไง
อ่า
ว่าแม่ย่านางรถเนี่ยมาตอนไหนมาตอนโรงงานหรือมาตอนเซลล์ขายรถ
นะ จริงๆแล้วก็เป็นความเชื่อที่เกี่ยวเนื่องนะเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้พาหนะหลักคืออะไร
อ่า เกวียน
ทางน้ำล่ะ
ก็เรือ
แต่ต่อมาเนี่ยเราก็ไม่นิยมใช้เรือเป็นพาหนะหลักแล้วเนาะแต่ความเชื่อเรื่องแม่ย่านางเนี่ยยังอยู่ในสายเลือดคนไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชื่อกันว่ารถที่เราขับอยู่เนี่ยจะมีแม่ย่านางประจำรถนั่นเอง
บางทีเวลาเราเดินทางไปไหนใช่ไหมรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยบอกแม่ย่านางรถเนี่ยขอให้เราขับรถได้ปลอดภัย
ใช่ อืม
เรียกว่าทำให้เรามีสติด้วย
ทุกการเดินทางอาจจะเกิดอันตรายความไม่ปลอดภัยขึ้นได้ทุกเมื่อ
อย่างน้อยมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ
แล้วจะบูชาอย่างไรล่ะที่นิยมกันที่สุดก็แน่นอนนะอ่ะธูปเก้าดอกดอกไม้ ข้าวสวยน้ำสะอาด แล้วก็ผลไม้จะสามอย่างห้าอย่างเก้าอย่าง แล้วก็มาพลูยาเส้นจุดธูปกล่าวนโมสามจบคำบอกกล่าวคำบูชา
และสังเกตนะพอทำการไหว้แม่ย่านางรถแล้วนะ
ครับ
รถส่วนใหญ่จะออกลอตเตอรี่
เออ
เออเป็นเรื่องแปลก
นั่นไง ขอโชคขอลาภท่านให้เสร็จสรรพพอธูปหมดดอกก็ลาของเส้นไหว้ท่าน
ตกลงพีทจะมาขอกับรถพีทใช่ไหม
เอาแน่นอนสิพูดมาขนาดนี้ผมก็ต้องแม่ไหว้วันไหนนี่ชวนผมเลยนะ
เดี๋ยวบอกเลขทะเบียนจะออกงวดไหนอีกทีนะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรในรู้ไปไม่เท่านั้นฝากติดตาม
รู้ไปไม่เท่านั้นติดตามได้นะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
นะ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามพวกเราอย่างใกล้ชิดนะครับ
สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ